ตอนนี้เราก็อยู่กับ Samsung Galaxy A06 5G ครับ เป็นสมาร์ทโฟน 5G ตัวเริ่มต้นของทาง Samsung นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 5,499 บาทครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นก็เหลือเพียงแค่ 4,999 บาทสำหรับคนที่อยากจะซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสมแน่นอนครับ ก็ได้ 5G เนาะ ดาวน์โหลดเนี่ยเร็วแรงอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญในเรื่องความปลอดภัยนะครับ เขามีในส่วนตัว Auto Blocker นะครับทุกคนเอาไว้บล็อกแอปที่ไม่ได้อยู่ใน Play Store นะครับ เวลาเราคลิกลิงก์เนี่ยจะติดตั้งแอปจากนอก Play Store เนี่ยมันก็ติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็จะช่วยลดในเรื่องตัวแอปมิจฉาชีพได้เนาะ ก็มาที่ตั้งค่าความปลอดภัยแล้วก็มาเช็คดูตรงนี้ครับ ตัวบล็อกอัตโนมัติเนี่ยให้เราติ๊กเปิดไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมติดตั้งแอปจากภายนอกก็สามารถที่จะปิดได้ครับผมก็ ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้เราแบบใช้งานได้แบบสบายหายห่วงเลยเนาะ ถ้าซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ผมว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ในเรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยก็ในส่วนตัว Android เนี่ยได้ 4 ปีเลยนะครับ แล้วก็ patch ความปลอดภัยเนี่ยได้ 4 ปีเลยเนาะ แล้วก็ทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับ IP54 ครับ เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนเร็วๆ แรงๆ มาไว้ใช้งานครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A06 5G